สวัสดีครับวันนี้จะมาไล่นกกันนะครับด้วยอุปกรณ์กระบอกไล่นกไล่สัตว์ลั่นทุ่งครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทียามเย็นครับไล่นกกลับรังนะครับ ใช้ลั่นทุ่งขนาดสองนิ้วนะครับวันนี้ ฉีดพ่นแอลกอฮอล์อยู่ที่ระหว่าง ห้าถึงสิบห้า ครั้งครับ ความดังขึ้นอยู่กับจำนวนการฉีดพ่นแอลกอฮอล์ประเภทนี้มีขายตามร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้างนะครับขวดละ สามสิบถึงห้าสิบ บาท แล้วแต่ยี่ห้อ แล้วแต่ พื้นที่ครับ จากนั้นปิดหัวจุดเขย่า สามถึงห้า วิหันปลายกระบอกไปทางที่เราจะไล่นกครับ นี่นะครับใช้งานง่ายครับ ล็อกอีกหนึ่งครั้งครับ เห็นไหมครับ ใช้งานไม่ยุ่งยากเลย แอลกอฮอล์ขวดเดียวใช้งานได้ เป็นปีนะครับ มาแบ่งใส่ขวดสเปรย์ได้หกขวด ขวดสเปรย์ก็มีแถมไปนะครับหัวจุดได้สองหัว ไม่ว่าจะขนาดสองนิ้วหรือสองจุดห้านิ้วนะครับ นี่เป็นไงครับ เสียงดังลั่นๆนะครับฝากไว้ด้วยกันครับอุปกรณ์กระบอกไล่นกไล่สัตว์ลั่นทุ่งครับ